ยังร้อนอยู่เลยลูกเอ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> ร้อนอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไหนแม่ดูสิ อ่ะหนูจะชิมใช่ไหมหนูชิมมาอ่ะ อ่ะ เป็นไงเอานี่เอานี่เอานี่ อ่ะถือไว้ถือไว้เออ เป็นไงอร่อยไหม <laughs> ถือยากเหรอลูกเออถือแบบนั้นแหละถือแบบนั้นแหละลูกถือถือถืออ่ะ อ่ะอืม เหนียว <laughs> อร่อยไหมขนมครกแม่ฮะ อร่อยไหมคะ ไหนแม่ดูสิหนูหันมาให้แม่ดูหน่อยสิ อ่ะกินตรงนี้กินไส้ในมันอ่ะนี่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  มุยเบียนอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันยังร้อนอยู่ลูกมันยังร้อนอยู่อันนี้ก่อนหนูกินนี่ก่อนนะคะอ่ะถือลูซี่ถือไว้ ลูซี่ถือไว้ <laughs> อร่อยเนาะ อ่ะ หอมหอมลูกต้นหอม อร่อยใช่ไหม อืม ร้อนอยู่ลูกอันนี้ร้อนอยู่นะคะเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนนะมันเย็นนิดนึงก่อนให้ลมมันพัด ให้เย็นก่อนนะ <laughs> สวัสดีค่ะรถพามาดู
สวัสดี
สวนผักของรถอีกนะคะก็คือยังไม่ได้อะไรมากมายนะตอนนี้ก็มิสเตอร์มาทำต่อค่ะ ตั้งใจจะทำแค่2บล็อกนะ แต่มิสเตอร์ว่าฉันขอทำอีกบล็อกนึงดีกว่าตรงนี้ไปเลย
Casa de los bloques.
ปลูกมะเขือเทศค่ะบล็อกนึงเต็มๆเลยนะและอีก2บล็อกแล้วก็ปลูกผักไทย <coughs> แต่นี้ก็ทั้งหมดก็ ถ้าทำเสร็จนะก็จะมีประมาณ5บล็อก หลังจากนั้นก็ ไม่รู้จะทำต่อเพิ่มหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารถจะลงปลูกแล้วนะคะ มันฝรั่งอะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะลงปลูกไอ้ถั่วลูกไก่ค่ะถั่วลูกไก่ วันนี้ลมแรงความจริงแล้วว่าจะปลูกวันนี้แต่ลมมันแรงนะ เลยไม่ปลูกดีกว่า ปลูกถั่วฝักยาวถั่วพูพวกนี้ค่ะ
Me veño a queixar neste vídeo. Meu jefe, miña muller, non me dá vacacións. Nin estou asegurado. Isto é unha miseria. A ver onde está o comité de empresa. Boas tardes.
A trabajar. เดี๋ยวถ้าทำเสร็จนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีนะสัก2-3 ปีเราจะทำเป็นโดมใหญ่เลยนะคะ คุมให้หมดเลยนะ <laughs> ในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าโดมอันนึงเนี่ย ราคาแพงมากเลย 3,000 ยูโรได้นะคะ
Ay, que me caen los mocos.
Ay.
Mi madre.
คุณปู่คุณย่ามาแล้
Lucy, ven que hace mucho frío, ¿eh?
ว
Ven, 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 que hace frío la calle.
ปู่คุณย่ามาหาแล้
Ven.
ว
A ver, que voy a sonarme los moquillos. Hace mucho frío, reina.
Está papá allí.
Mira, el miau, abuelo. Está el gatito. Ven, cariño.
ใส่รองเท้าลูซี่โน
Lucy, que hace frío.
Ven, ven. Ven aquí, ven.
Pase usted para
Que me voy a sonar primero, ¿eh?
Pase usted para dentro.
Ay,
หนาววันนี้หนาวลมแรงค่ะ
Ven.
Lucy.
นี่คุณปู่มาละ
Estabas durmiendo. Estabas durmiendo. A ver, ponemos.
คุณย่าเขามีเค้กมาให้ด้วยนะคะความจริงมันเป็นเทศกาลของคนสเปนนะที่นี่นะ
Mira la mona, ya está
Semana Santa เราก็จะมากินเค้กอเล็ก อันนี้คุณย่าเขาก็ทำมาให้อ่ะเปิดเปิดแล้ว
Mira.
ลูซี่ลูซี่เบ้ง
Ven, mira, ven. Mira que hay aquí, mira.
Pero déjala.
Muy bien, muy bien อ่ะ
Muy bien, Lucía.
เปิดสิลูกเปิดเปิด
Abrimos. Abrimos, mira qué hay. Mira. Mira.
คุณย่ากับคุณปู่ทำมาให้โดยเฉพาะ
Mira.
สำหรับลูซี่ <laughs> มันจะมีไข่นี่
Mira qué rica.
ปีที่แล้วยังนั่ง
Mira el huevo.
ยังนั่งกินอยู่เลยปีนี้
Ya come, ya come.
ปีนี้ได้ของมา โอ้ยน่ารักอ่ะ อันเล็กนิดนึง เป็นไข่นะคะ ไข่ข้างใน
La monita.
โอ้ยลูซี่ชอบ
Es pa mañana, Lucy.
Que sangra. No sé. Mira, mira otra.
โอ้มีสองอันเหรอ
De dos huevos.
อ๋อ
Pa mamá y pa papá.
อันนี้สำหรับรถกับมิสเตอร์นะคะ
Mira. Mira. Hecha por abuelo.
นี่
Abuelo las hizo. Ven.
พรุ่งนี้ลูกพรุ่งนี้ค่อยกินพรุ่งนี้ค่อยกินลูก
Mira, mira. Uno y otro.
ซี่ชอบ
<laughs> ¡Qué rica! ¡Qué rica!
ไว้กินพรุ่งนี้ลูกพอแล้วพอแล้วยัสซ่าลูกพอแล้วไว้กินพรุ่งนี้นะคะ
La vamos a cerrar para mañana. El 56.
เออ
Mira, turno de vacunación de los nacidos en el 56.
อ่ะขนมครกอร่อยอร่อย
Ela quere.
Esto parece un freixó.
No, no quiero, yo no quiero, no me apetece.
Pues yo quiero, pero no puedo.
จะดู
No quiero nada. Y luego, ¿por qué no puedes?
Porque tengo
Pues trae el agua. A ver, ¿quieres agüita?
โอเค como
Lucía, agua.
จะดูสิ
Un freixó dulce así.
อืม
Relleno. ¿De qué está relleno?
De
Arroz.
Harina.
Harina.
Y nada más azúcar y
¿Harina de qué?
de curtita.
De arroz.
No, harina de
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
Harina de...
Ah.
Bueno, está bien.
Oh, quiero agua ahí.
Harina de arroz glutinoso. De
Yo ya me ya los probar un día.
Sí.
Sí, ya lo probaron, estaba bueno.
Cariño, toma.
Quítale eso.
Ay, Lucía, por Dios.
อืม
Ya.